ปกติแล้วเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเยอะที่สุดใหม่ที่สุดจะถูกจับมาใส่ในรถที่เป็นตัวท็อปตัวแพงของแบรนด์นั้นๆใช่ไหมครับ แต่กับแบรนด์ RoyalAlloy มันยัดเทคโนโลยีทุกอย่างที่มีใส่ลงไปในตัวเริ่มต้น อย่างเจ้า จี ที หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้ จนรุ่นพี่ของมันยังต้องอาย นี่คือน้องเล็กตัวเริ่มต้นของแบรนด์ที่ได้ทุกอย่างที่รุ่นพี่ของมันไม่มีอย่างระบบ Traction Control รุ่นนี้ก็มีให้ปกติเราจะเห็นในพวกรุ่นพี่ Big Bike เขามีกัน ต่อมาคือจอสีของดีอีกอย่าง นอกจากจะใช้ดีฟังก์ชันโก้ แถมยัง stream ดูหนังโป๊รวมไปถึงเปิด map ผ่านมือถือขณะขับขี่ได้อีกด้วย ระบบวัดลมยางแบบเรียลไทม์รถส่ายไม่ต้องจอดดู มองแค่จอก็รู้ว่ารั่วไหม ระบบต่อไปคือกุญแจแบบ keyless นี่มันจะเทพไปไหม ตัวรุ่นพี่ยังไม่มีให้ แต่ตัวเริ่มต้นมีให้ใช้จากโรงงาน ยังยังยังไม่หมดครับเพราะเบาะอุ่นเรายังไม่ได้พูดถึงเห็นฟังก์ชันนี้แล้วต้องตะลึง นี่มึงกล้าใส่มาได้ไง เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องรูปร่างหน้าตา พร้อมหลอด แอล อี ดี มารอบคัน การขับขี่ใช้งานได้พอมือดี ไม่ได้มีอะไรให้ติงานออกแบบวัสดุก็ให้มาเกินราคา เพราะที่พูดมาเริ่มต้นแค่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ใครเบื่อแบรนด์เกร่อแบรนด์ตลาด มาลองขับขี่แล้วปาดไปสักคัน ที่สิริชัยลพบุรีรับประกันรุ่นนี้ดีจริง ฮิตจริง จนพนักงานต้องซื้อไปซิ่งเอาไว้วิ่งกันหลายคน